ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ทุกคนกำลังจะเดินทางไปที่อินโดนีเซียนะคะ บาหลีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินบาหลีแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรารอลงเครื่องก่อนเนาะใช้เวลาเดินทางทั้งหมดสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เนี่ยเพิ่งคิดได้ว่าตอนนี้ยังไม่มีเน็ตเลยลองไปดูข้างหน้านะคะทุกคนว่าที่สนามบินจะมีซิมการ์ดขายหรือเปล่านะคะ มาถึงนะคะแล้วก็มากดเงินก่อนนะคะทุกคน ก็คือถ้าเกิดว่าใช้เอ่อพวกมาสเตอร์การ์ดอะไรเงี้ยสามารถมากดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนะคะทุกคนก็จะไปหาดูเอ่อซิมอินเทอร์เน็ตใช้ก่อนนะว่าจะใช้ซิมอะไรดีนะคะก็จะมีสองร้านนะคะร้านสีน้ำเงินกับร้านสีแดงนะไม่รู้ว่าอ่านไปเลยเป็นภาษาบาหลีนะทุกคนแต่ว่าร้านนี้คนค่อนข้างเยอะก็เลยเลือกทำร้านนี้ดีกว่านะทุกคน อันนี้เป็นราคาซิมนะคะทุกคน นี่ได้ซิมแล้วนะคะ
Activation over there in the machine.
แต่เราเดินออกไปหาแท็กซี่กันนะคะ นี่นะคะก็จะมีแฟนคลับมารอมากมายใดๆนะ ตอนนี้ก็ได้แท็กซี่แล้วนะทุกคน คือคนแรกที่ไปถึงใช่ปะจึงใส่เลยไปถึงแบบขอหนึ่งร้อยดอล หนึ่งร้อยดอลก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทแต่ยีดอแบบฮะแท็กซี่จึ้งมากก็เลยออกมาเรื่อยๆนะคะเล่นตัวมาเรื่อยๆมาจากอีกคนหนึ่งตอนแรกเขาจะขอห้าแสน ห้าแสน ห้าแสนรูเปียเออเราเลยบอกว่าโอ๊ยลดหน่อยได้ไหมแล้วก็เลย search Grab ดู Grab มันประมาณสี่แสนห้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าสี่แสนได้ไหมสี่แสนไปเลยแล้วต่อไปต่อมาสักพักแกเล่นตัวไม่เอาอีกกันนะก็เลยอ่ะโอเคสี่แสนก็สี่แสนก็เลย นี่ ได้พี่คนนี้มานะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปอูบุดกันละ อ่ะ
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ Thank you very much. Thank you.
Is that okay? Thank you so much.
Terima kasih. นี่นะคะเราพักอยู่ตรงอ่าเวอร์ซ่าการ์เด้นนะคะทุกคน เราก็จะมาเช็คอินกันก่อนนะ
Ini celap nah.
นี่นะคะ ห้องโอเคเล ย เอาจริงๆแก คือห้องใหญ่มากเลยนะ ถ้าแต่งดีๆคือจบนะ อืม จะบอกว่า คืนละสี่ร้อยค่ะ คืนละสี่ร้อยบาท แล้วอยู่ใจกลางเมืองเอ่ออูบุดด้วย เลิศมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปหาข้าวหาอะไรกินก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาเมากันต่อว่าจะยังไงดี ตอนนี้ก็ทานข้าวอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาสรุปกันนะคะว่าขั้นตอนการเดินทางมาที่ประเทศบาหลีนี้ต้องทำยังไงบ้างนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะที่เรามาถึงก็จะเป็นเอ่อ วี โอ เอ Visa นะคะหรือคือ Visa in Arrival นะคะ ก็คือจริงๆเราไม่ต้องไม่ต้องไปตรงนั้นก็ได้ เพราะว่าเราไม่เสียตังค์คนไทยเข้าฟรีนะคะ ทุกคนคนไทยไม่เสียตังค์เลยมีแค่แฟนเสียนะคะ แฟนเสียไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับค่าวีซ่าแต่สำหรับประเทศไทยแล้วก็เวียดนามเอ่อ เมียนมา มาเลเซียอะไรเนี่ยที่วงสีขาวไว้เนี่ย ประเทศพวกนั้นจะไม่เสียจะเข้าไปได้ฟรีเลยนะคะทุกคน พอไปถึงด่านที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเข้าตมปกติเขาก็ถามไถ่ปกติว่ามากี่วันมาใครอะไรยังไง ไม่ได้ถามละเอียดว่าพักที่ไหนไปที่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ด่านสุดท้ายนะคะด่านที่สามก็คือจะเป็นเออเหมือนเราต้องตรวจเช็คกรอกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าเออชื่ออะไรพักอยู่ที่ไหน แล้วก็เอาของอะไรมาบ้างเป็นโรคเป็นนู่นเป็นนี่ไหมวัคซีนวัคซีนอะไรหรือเปล่าแค่กรอกเฉยๆนะทุกคนไม่ต้องมีหลักฐานยืนยันแค่ ถ้าอยากให้ไวนะแนะนำให้แบบเออสแกน คิว อาร์ code นะคะแล้วก็กรอกในโทรศัพท์เลย แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ไปยื่นเอ่อ คิว อาร์ code ตรงหน้าเคาน์เตอร์เขานะคะในด่านที่สามว่าฉันกรอกเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็คือสามารถผ่านได้เลยเบ็ดเสร็จแล้วใช้เวลารวมๆประมาณ สามสิบ นาทีนะทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะก็ต้องเผื่อเวลากันหน่อยนะทุกคนเพราะว่าค่อนข้างนานเหมือนกัน